เบื้องต้นอาจารย์สอนตามหลวงปู่บุญจันทร์กัมมโนหลวงตาสมัยอัตมโน พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเพิ่นก็ไม่ทิ้งพุทโธด้วยแหละเมื่อก่อนกำหนดรู้กำหนดรู้กำหนดรู้เฉยๆองค์สตินะสติคือความระลึกรู้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมกำหนดรู้กำหนดรู้อยู่ตลอดเอาไปมาเวลามันเสื่อมมันไม่บอกเวลามันเสื่อมมันไม่บอกเอ๊ะว่าจิตเราเราเผลอตรงไหนมันไม่ตรวจไม่รู้มันตรวจไม่รู้กำหนดรู้นั่นแหละมันตรวจไม่รู้ตรวจไม่เห็นว่ามันเผลอตอนไหนเวลามันเจริญก็เจริญดีอกดีใจชื่นชมยินดีในองค์สมาธิตรงนั้นเวลามันเสื่อมเนี่ยพึบเหมือนท่อแตกน้ำหายปึ๊บไม่มีเหลือเลยเหลือแต่ความฟุ้งซ่านเหลือแต่ความรำคาญเหลือแต่ความปั่นปั่นป่วนมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ไง เออทีนี้พอก็ได้เห็นเมื่อมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆหาอุบายกลวิธีอุบายทำยังไงมันจะไม่ให้เสื่อมเลยอ้าวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเจริญก็ช่างจะเสื่อมก็ช่างจะเจริญก็ช่างเพิ่นกว่าเนี่ยเราจะพุทโธอย่างเดียวพุทโธจนมันพุทโธไม่ได้พุ่นอันนี้เราปฏิบัติมาเราก็เข้าใจตามที่องค์ท่านแสดงตัวพระอาจารย์แล้วพุทโธพุทโธพุทโธจิตเราสงบด้วยกับพุทโธเมื่อจิตตัวเราสงบกับพุทโธเป็นภูมิเป็นภูมิสมถะอยู่ในตัวเรียกว่าถ้าเป็นภูมิวิปัสสนาก็สมาธิเราอบรมปัญญา